โอ้ยคุณนอนเอาเลยครับก็ขอสวัสดีนะครับทุกคนนะ โอเค <coughs> นะครับก็ขอสวัสดีนะทุกผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ในเกม อะไรวะเดี๋ยวนึกแป๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอไปนึกก่อน <laughs> ถุยอยู่ในเกม Harvest Moon Hero of Leaf Valley นะครับผมนานแล้วนะที่ไม่ได้ cast เกมนี้นะครับ Earth Day นะโอเค เป็นวันที่ต้องอนุรักษ์โลกนะฮะโอเคเรามาต่อนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะกับซีรีส์ Harvest ทุก Harvest เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย Oh no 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 way ไม่ทำลายโลกแล้ววันนี้ไม่ทำลายโลกแล้วไอ้ขอ ฟันก่อนเลยแล้วกันรู้จะฟันก่อนเลยกันโอเคนะขออนุญาตสักครู่นะฮะโอเคกลับมาครับ เมื่อกี้คือ ออกไปตัดอะไรนิดนึง ไม่ใช่ออกไปตัดออกไปโอ้โหเดี๋ยว คือวันนี้กูจะทำงานแบบนี้จนแบบ กูตายเลยไหม เนี่ยก็ คลิปนี้จะ ไม่ใช่คลิปดิคือ ตลอดของไอเนี้ย ก็เป็นในนี้อย่างเดียวแล้วนะครับเป็น30 frame rate นะฮะก็ไม่จะไม่มีให้ปรับแต่ผมจะ render เป็น30เพราะว่ามันได้แค่นั้นจริงๆนะฮะถ้าเกิน60มันก็ไกลอยู่นะ crash มันก็แบบไม่ได้แตกต่างอะไรฮะมันก็เหมือนว่าเล่นแค่30เพราะว่าเกมมัน run แค่30ไอ้ครั้งนั้นผม เข้าใจผิดนะว่าเอ้ย30อาจจะปรับเป็น60นะฮะ คือมันก็ไปนั่งโง่ตั้งนาน โอเค chicken food chicken seeds ดิไม่ใช่ food โอเค nice ไปแล้วนะเจ๊ แหม ก็เห็นน้องๆเขา cast เกมนี้ก็เลยฮึดบ้างนะอยาก cast บ้างก็เลยกลับมา cast ต่อ ติดตามเขาอยู่เหมือนกันฮะน้องคนนั้น สุดยอดสุดเจ๋งมากถึงว่าเขายังเป็นมือใหม่นะครับแต่ก็ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ เป็นไหนๆก็เป็นคอเดียวกันนะ ชื่อก็จะขอบอกนิดนึงคือ ถ้าเกิดใครที่ดูตอนเนี้ย ให้ไปกดมีแฟนมีนี่ป่ะมีเรียกว่าอะไร Facebook ป่ะ <laughs> ไปกดไลค์ Fanpage ข้างล่างให้หน่อยแล้วกันนะ จะได้ติดตามกันได้ครับ ไม่ใช่มันจะมึนๆงงๆงี้เอาขึ้นได้ยังวะ วิ่งได้ยัง ยังไม่ได้กันครับ ยังไม่ได้กันครับขอไปก่อนแล้วเด้อ this เดี๋ยวนะคือ ถ้าเกิดเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วตอนกลางคืนมาแล้วมันจะไอ้นี่เปล่าวะเดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกเอ้ยเดี๋ยวลืมให้อาหารวัว ไม่ได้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 เดี๋ยวตายเดี๋ยววัวตาย Chicken เดี๋ยวนะ food มีเหลืออีกอ้าวชิบหายแล้วเหลืออันหนึ่ง ชิบหายแล้วหมดแล้ว เว้ยเอ้ย ขอโทษนะแจ๊ะเดี๋ยวลืมดูดนมใช่หรอลืมปะน่าลืมดูดนมนะ อ้าวไอ้เหี้ยนมดูดไม่ได้ ช่างมัน ลืมไปว่าตอนนั้น ดูดไม่ได้ครับดูดไม่ได้ ดูดนมม้าแทน <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้ไป ตุดุนตุนตุดุนตุดุนตุนตุดุนตุดุนตุนตุนไปซื้อที่นี่ดีกว่า อะไรวะ ซื้อ ผักมาปลูก ผักนะ vegetable อ้าวแม่งมันเช้าเกินไปแบบ คือมาเช้าแม่งก็แบบต้องมานั่งรอโอ้ แล้วผีเสื้อนี่แม่งเจอตั้งแต่เซฟต้องโหมแล้วที่สอง เดี๋ยวเอาไล่เอานี้ไล่จับได้ไหม ไอ้ตะคุบแม่งเอามา มึงมา มึงมาไอ้สอง ไอ้ไปไหนแล้ว ไอ้เนี่ย ไอ้แม่งเอ้ยมันจับไม่ได้วะ อ๋อ เดี๋ยวมันต้องจับในดงหญ้าอย่างนี้นี่มั้ย นี่แน่ จับไปแล้วได้อะไรอยากรู้ จับไปแล้วได้อะไร ตืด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 อ้าวว่าไงเกวน Hello Hello are you getting your work done Don't ready all the time the not day ประมาณว่าอ้าวเฮียร้านไม่เปิดเช็ดเคสุดเจ๋งมากรออีกอ้าวเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยว ร้านไม่เปิดแล้วกูต้อง คือกูไม่ใช่คนพิเศษไงคือน้อยใจแป๊บ นะเปิด9 โมงอ่ะกูรอก็ได้กินน้ำนะอ่ะ แหมกินเสร็จจับจอยปุ๊บเข้าร้านได้เลย สุดยอดมาก แล้วมายืนรอทำไมวะกูอยากรู้ Morning Zero โอเค morning ครับ morning ที่ welcome ยี่ฮียี่ hello คือปลูกข้าวดีไหม อันนี้เป็นอะไรอ่ะขนมปังฟุต <laughs> อ๋อนี่แตงโมฮะนะ watermelon เอาไปสัก4พอ เดี๋ยวเงินหมด <laughs> คือกลัวเปลืองเงินเนี่ย เอาไป เดี๋ยวสี่ corn โอเค แล้วก็ tomato ก็น่าจะเป็น4เป็นต้นไม้ยืนต้นหมดเลยนะแล้วก็ ข้าวนี่น่าจะเป็น4เพราะว่าถ้าเกิดไม่ปลูกข้าวปุ๊บนะฮะประเทศอื่นจะไม่มีข้าวกินนะเพราะว่าเราเป็นคนส่งแล้วก็มันก็มีประเทศอื่นที่ปลูกเหมือนกันนี่มา เดี๋ยวรื้อฟื้นเทคนิคนะเทคนิค อ้าว เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลมันร้องฮัลโหลฮัลโหลนะอย่าไปสนใจฮะ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะกูให้นมมึงกินแล้วกันมันจะได้โตไวๆไม่ใช่โตไวๆดิจะได้มาเป็นของกูไวๆ เขาไปดูก่อนเรามีสมบัติ treasure อะไรบ้าง นู่น มีสอง treasure ครับคือนู้นจะเป็นกิ่งไม้ กับกระถางโง่ๆอันหนึ่งก็ช่างมัน ให้ดูเฉยๆโชว์ ถึงเวลาสนุกแล้วเอ้ยได้เวลาสิ แล้วก็ขุดเลยแจ้ เดี๋ยว ขุดแล้วก็นี้แล้วก่อน ปลูกก่อน ฤดูใครฤดูมันนะฤดูใครฤดูมัน เอาวางไปวาง ชืบ แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำก่อนเดี๋ยวก่อนที่ไม่ได้รด รดน้ำ รดน้ำ ใครรู้วิธีการเก็บเบอร์รี่มั่งภาคนี้ ผมนี่โง่เลย <laughs> คือโง่มากคือไม่รู้เรื่องเลยฮะ นะควรศึกษาก่อน cast อะไรประมาณนี้ เอา corn ครับ corn ข้าวโพดวางเลยนะ ต่อจากแตงก็ข้าวโพดนะแตงโพดนะ แตงโพดแตงโพดข้าวเอ้ยแตงโพดแล้วอะไรวะ อ๋อแตงโพดแล้วมันฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มันฝรั่งผมไม่ซื้อมาแตงโพดเอ้ยตู้ทุย แตงโมแตงโมแล้วก็ corn แล้วก็ <laughs> มันแล้วก็ดอกเลยนะ corn แล้วก็อะไรวะนี่ฮะ rice ข้าว rice tomato ก่อน รด คือปลูกคือวันนี้ปลูกแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันอื่นค่อยปลูกอีก <laughs> ปลูกแค่ 2-3 อันพอ เอาปลูกหมดเลยแล้วกัน โอเค รดน้ำ รดน้ำโอเค เนี่ยแบบ คือเหี้ยมากอะแบบกูต้องมาตัดวันอื่นอีกอะโอ้ กูตัดวันนี้เลยแล้วกัน สรุปว่าวันอื่นค่อยนี่ทีหลัง วันอื่นค่อย เฮ้ยพระเอกบอกเฮ้ยเหนื่อยใจจริง เฮ้ยเดี๋ยวเก็บนี่ไว้ก่อน เก็บทุกอย่างเก็บแรงไว้ เอาไป เราไปนี่ก่อน ไปตัดหญ้าให้วัว ตึ๊ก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 โอเค ตัดไป ตัดไป โอเค โอเคน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคหมดละ หมด โอ้ย เหนื่อยใจจริง ว่าไงมะ เมื่อไหร่มึงจะไอ้นี่ได้ทีว่าวิ่งอ่ะอยากให้มึงวิ่งได้วะบอกไว้เลย หมาหรือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ แหลมเฟี้ยวเลยมาหน้ามึงเนี่ยฮะ โอ้ไป นะครับ18บวกครับนะคำหยาบเยอะนะรายการนี้คำหยาบเยอะ นะไม่ได้โลกสวยครับ ไม่ได้พูดภาษาดอกไม้อะ ช่างมันครับเราจะไม่เราก็มันก็ไม่ได้พูดเยอะก็คือเล่นไปบ่นไป โอเค forecast tomorrow together what red every day อ๋อคงไม่มีฝนตกหรอกพรุ่งนี้นะถือว่าเรานอนเลยแล้วกันนะคือซุ่มเลย ซุ่มเลย save ก่อนไหม <laughs> save ก่อนแล้วกัน เผื่อแบบพลาดอะไรเงี้ย นะเผื่อพลาดเราจะได้มา re-save ได้ ดูดิฝนตกปะ เอาละครับ hello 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 ไม่ตกครับท่านผู้ชมฮะ อากาศสดชื่นนะฮะหรือลม นะครับทุกคน happy โอเค นี่อ่ะรดน้ำไป ประเด็นคือรดน้ำก่อนเลย ประเด็นที่สองคือไปดูม้านี่ม้าตาย <laughs> น้ำค้างเกาะตายห่าแล้วมั้งนะ ไม่เป็นไรครับเรารวยครับ มันมีตังค์ซื้อม้าเยอะนะซื้อม้าตัว300นะไม่ใช่นั่นมันยาเสพติดอย่าไปนี่มันครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปจะได้ขี่ม้าคือม้าน่าจะมีให้เลือกสีว่ะจริงๆ เดี๋ยวสีส้มนะอันนั้นมันสีน้ำตาลป่ะ ตื้อดึงตึงเสียงเพลงเพราะมากครับ ฟังแล้ว happy นะฮะ happy จากดีแท็ก โอเคหอยกาบหอยแคบ ข้าว ไข่เอาไข่ไปกิน โอเค นี่ทำไมไข่กูให้กูว่าให้เป็นฟองนะ อ๋อมีการยำก่อนนะ คนๆก่อน มีคนๆก่อน โอเค วาง ใส่ต้องรีบหาบูล็อกแล้วก็ทำการ craft ไม่ใช่ craft ทำการ cast เอ้ยไม่ใช่ cast คือทำการ อัปเกรดนะฮะ อัปเกรดมันตอนนี้ก็ไอ้นี่ไปก่อน ชิวไปก่อน fuck อยู่เอ้ย ไป crash ลบ กูจะไป ดุงดุดุงดุดุงดุงฮัลโหล เดี๋ยวดึงไปหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล เอาเฮ้ย วิ่งได้ยังโอ้โห สุดโคยโอ้ my god โอ้ยใจเย็นใจเย็นสิ ตกใจก็ตกใจทอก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 ไปก่อน ขูดขูดขูด หาเลขหาเลขยิ้มเลย โอเคครับตอนนี้เรามีม้าไว้วิ่งแล้วนะ กูไม่ต้องอะไรแล้วคือเวลานี้เป็นเงินเป็นทองครับเราต้องทำแบบนั้น เร็ว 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 เร็วโอเคดีมากแหมรู้งานรู้งาน นี่รู้กันรู้กันนะมองหน้าเรารู้เลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นมรีดได้แล้วบีบบีบค่อยๆบีบ วูดไซเอสขอบคุณครับ ตอนนี้หมาแม่งมีนมกินทุกวันแล้วมึง มีนมกินทุกวันแล้วหมามึงจะได้เป็นของกูสักที แหมรู้สึก part นี้จะเป็น part ที่แบบฟื้นฟูมากมากมาย เดี๋ยวเรียกหมาก่อนมา ทำไมม้าในอันนี้คอคอตที่ทำไมมัน สุดยอดขนาดนี้วะโอ้โหแล้ววิ่งยังไม่ค่อยเร็วนะยังวิ่งช้าๆอยู่ นี่ฮะยังไม่เร็วมากครับ ก็ดีกว่ากูเดินอะนะฮะ <laughs> ยังไม่เร็วมากแต่ก็ดีฮะดีกว่ากูเดิน เอาไป <laughs> ถ้าเกิดม้ามึงวิ่งได้แค่นี้จริงๆนะ เป็นอะไรที่โคตรส้นตึกมากครับจริงๆดูจากลักษณะแล้วแบบ เหนื่อยใจจริงอะไรเงี้ย นี่ เฮ้ยหวัดดีลุย กูคุยกับมึงตอน The Save the Homeland แล้วอ่ะนี่ไป โอ้ thank you very much โอ้ thank you very much นะเอาไปทำยามันบอก ไป ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ดิปอ อุ้ยไม่ได้มานานเลยตรงนี้แม่ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนเฮ้ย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 ไปไหนไปไหนไปไหนห้ามห้ามห้าม อย่าใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นก่อน ไปไหนดีวะ โอ้ตรงนี้มีของให้เก็บ มันพลาดบ่ได้ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นเชอร์รี่ป่ะหรือว่าเป็นอะไรหัวใจอะไร คืออะไรฮะ อ๋อมันเป็นในนี่ฮะเป็นคล้ายๆลูกนัดนะฮะแต่เป็นสีแดง ก็เป็นลูกนัดนั่นแหละ เอามาทางนี้ครับ เราจะทำการตัดไม้ โอ้ฮัลโหลโอ้โหแม่งพร้อมหน้าพร้อมตา อุ้ยมีดอกไม้ด้วยเช็ดเข้ แล้วนี่ไม่ใช่ลูกนัดเหรอลูกอะไรกันแน่เนี่ย คือลูกอะไรครับเดี๋ยวมันรู้สึกมันเต็มกระเป๋ากูแล้วนะ อ๋อมันเป็นลูกนัดเหมือนกันนะครับแต่เป็นลูกนัดที่ต้องแบบไปทุบอะไปทุบกับหินก่อนอะไรงั้นนะ กี่โมงเปิดกี่โมงไอ้น้องไอ้หนุ่มหนุ่มเปิดกี่โมงหนุ่ม อ๋อบอกเปิด6 โมงครับพี่ เร็ว เดี๋ยวขายก่อนเลย Welcome วันนี้ต้องการอะไรเหรอ กูไม่ได้ต้องการอะไรเลยกูต้องมาขายเนี่ยเว้ย นี่กูมาขายนี่เฉย ขายนี่เว้ย นี่ด้วย นี่อีกต่างหากนั่นด้วยแหละโอเคหมดละ ที่กูต้องการหมดละ บ้านหมา ไม้20กว่าท่อนเลยโอ้ คือแม่งเฮี้ยมากเฮ้ยหวัดดีหวัดดีก่อนคุยก่อนคุยก่อน กูจะคุยกับมึงก็ เป็นซื้อของกูจะซื้อของก็เป็นคุยกับมึงยังไงวะตัวเกม ลุง นี่เดี๋ยวเรียกมาก่อน มานี่ดิ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย อุ้ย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 อ้าวสงสารมาครับลงไปรับมันหน่อยแล้วกัน ลงไปรับมันหน่อยแล้วกันเอาดิเฮ้ย ทุกคน happy ไป มาก็ happy ครับ เดี๋ยวนะตรงเนี้ยสุดเจ๋งมากนะ เดี๋ยวดูทุบทีได้มั้ง ส้มหล่นอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ส้ม เหี้ยอะไรเนี่ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาก็ไปไม่เอา ไม่เอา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 ไม่ชอบไม่ชอบ อุ้ยดอกทอยหรือเปล่า อุ้ยดอกไม้เยอะมาก โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจีบผู้หญิงใน part หน้านะครับ ดอกโอ้โหนี่หญ้า นี่ก็เก็บไม่ได้อีก ไปไหนเฮ้ย ไปไหนแล้วเฮ้ยนี่มานี่ เดี๋ยวเราไปนี่ก่อน ไปทำการ ทุบแร่ซะหน่อยนะรู้สึก อยากได้แร่มานี่สักนิดหนึ่ง โอเคโอเคไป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 เอ้ามึงมาเข้าไม่ได้โอเค รอก่อนนะ ไอ้เจ้าชื่อว่าอะไรมันชื่อว่าอะไรวะ ตึกตึงตึกตึงตุงตุงตุง ตุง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  โอเค โอเคเราก็ค่อยๆตีอย่างเงี้ยฮะ ใช่เหรอวะ อ๋อชิบหายละ อ๋อชิบหายละ โอ้ยช่างมันครับ กดผิดนะนี่กูทุบนี่แล้วกัน หุยเลยหุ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 ยอ้าวไม่เป็นต่อไอ้กูวะ อะไรวะโอ้ อ้าโอเค อ้าว อ้าวเอ้ยนั่นอะไรอะ เร็วนี่คืออะไรอะ ว้าว นี่มัน อ้าวเชี่ยคล้ายๆกับสิ่งลึกลับอะไรมันนะฮะ มันไม่ใช่สิ่งลึกลับดิมัน เขาเรียกว่าอะไรว่ามัน treasure สมบัติอะไรมันนะฮะที่เราไปอยู่ในบ้านเราอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละใช้เลย ใช้เลย โอเคบุล็อกก็ไม่มีเจอแต่อะไรไม่รู้ก้อนดำๆ มีไม่มีนี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็น moonstone ถ้าเดาไม่ผิด เนี่ยเรามาดูกันว่าเราถูกหรือเปล่าเราเดาถูกเปล่า ไม่ใช่ครับเมลโล่ ไมโล ไมโลไมโล โคร ส้ม orange แล้วก็เวรี่เบอร์รี่ นี่เป็นลูกนัดแล้วเป็น คนที่ผมจะจีบนะเหรอ มีน้องบอกพี่ จีบไม่จีบสาวเหรอจีบได้ปะจีบได้จีบได้เดี๋ยวจีบไปดูเดี๋ยวจีบไปดู แต่ตอนนี้เราต้อง กลับบ้านก่อน กลับบ้านไป ขายของ ตูดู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  จะจีบไอเนี่ยไอผมสีชมพูดีปะวะ มันก็ไม่ยังมันก็อะไรอยู่นะชนแม่งอ้าวเฮ้ยชนไม่ได้ด้วยเช็ดเข้แมลงปอหรือเครื่องบินบังคับ ตัวแม่งยังใหญ่ จีบใครวะเดี๋ยว นึกก่อน นี่มันเป็นร้านไอ้นี่นี่วะ ว่าไงทีม มาโซนอะไรตรงนี้วะมึงอะฮะ มาโซนอะไร ออกไปให้หมดเลยไอ้นกบ้า โอ้โห รู้สึกอยากตัดต้นไม้แล้วสิ แต่มันขวานยังไม่ค่อยแรงอะ โอเค ขายของหน่อย ใครครอง ตุ้ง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  เร็ว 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 โอเค เห็ดแล้วก็นมมุ้ยนมยังไม่ขายดีนมเก็บไว้ เบอร์รี่เบอร์รี่ขายไปเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อะไรครับยังไม่ โอเคส้มโล30หอยกาบ หอยแครงหอยแมงภู่ กับข้าวไหมครับกับข้าวนี่อะไรเนี่ย honey แล้วก็ olive oil นี่จะเป็นน้ำมันทาผิวไม่ใช่มิโซะ แซนด์วิชชีส butter นี่คืออะไรวะไอที่มันเป็นวิสกิตปะหรือเปล่าวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแล้วครับก็ไปดีกว่า ทางไหนทางนี้ปะเอานี่บ้านเราทางนี้ครับ ตุ้มดูดูดู ดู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  ว่าไง เฮ้ยเดี๋ยวนะกูใช้อะไรมันได้วะเนี่ย ขัดมันได้ไหม เอากินไหม โอ้โห double พิชฟูดมันกำลังกินข้าวอยู่ครับ ช่างมันช่างมันช่างมัน นี่ที่เราขุดแล้วได้ในนั้นน่าจะอยู่ในนี้ฮะ มันเป็นสมบัตินะฮะสมบัติอันล้ำค่าใช่ปะใช่ด้วยฮะไปดูครับไปดู นี่ฮะโอ้โหมันคือไหฮะ ไห ประเทศ โอ้ยไม่ใช่วะไม่รู้ว่ามึงงงเหมือนกันช่างมัน เอาวัวไปเอ้ยเอาม้าไปเก็บก่อนเดี๋ยว ม้ามันจะตายเฮ้ย เฮ้ย ม้าไปไว้ตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคมันอยู่ข้างนอกมันน่าจะดีกว่า ตอนนี้ก็ดูนี่ไว้ด้วยดูไอ้นั่นไม่ได้ด้วยอะไรวะค่าพลังงานอะไรวัวเวอร์ม้าเมออะไรเนี่ย โอเคนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเอ้ยไม่จบสิจบนั่นแหละ ก็ขอจบคลิปHarvest Moon Hero of Leaf Valley ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัว จบที่รับชมครับสวัสดีครับ